สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ
เรื่อง UAP ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์ผิดปกติที่ไม่อาจระบุได้ หรือ UAP ที่หลายคนก็ยังเรียกติดปากว่า UFO นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ หลากหลายมาก ตั้งแต่รายงานข่าว สถิติ ไปจนถึงเอกสารการไต่สวนในรัฐสภาสหรัฐเลย
แล้วก็ยังมีภาพจากเซ็นเซอร์ของกองทัพ ไปจนถึงเรื่องที่มัน เอ่อ ดูไกลตัวมาก ๆ อย่างสหพันธ์กาแล็กติกเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการพยายามแยกแยะสองเรื่องเล่านี้ออกจากกัน คือเรื่องที่ภาครัฐสืบสวนอยู่ กับอีกเรื่องที่อยู่ในแวดวงจิตวิญญาณ
ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทั้งสองเส้นเรื่องมันเข้มข้นขึ้นมากจริง ๆ ครับ ที่สำคัญคือหัวข้อนี้มันหลุดออกมาจากวงนิยายวิทยาศาสตร์ มาอยู่บนโต๊ะประชุมของรัฐบาลแล้ว
อืม เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลแรกที่เห็นแล้วต้องขยี้ตาเลย คือตัวเลขจาก เอ็น ยู เอฟ โอ อาร์ ซี
National U F O Reporting Center.
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าแค่ครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีรายงานการพบเห็น UAP เข้ามามากกว่า สองพัน ถึง สามพัน เคส
โห เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ ตัวเลขมันพุ่งขึ้นมาชัดเจนเลย
อืม ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะครับว่า เอ๊ะ ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นจริง ๆ หรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้คนกล้าที่จะรายงานมากขึ้น
อ๋อ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนมีมือถือ มีกล้องคุณภาพดีติดตัวตลอดเวลา
ใช่เลยครับ มันบันทึกหลักฐานได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก
ประเด็นน่าคิดเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่คำบอกเล่าลอยๆ อีกต่อไปแล้ว แหล่งข้อมูลเรามีทั้งพาดหัวข่าวใหญ่ ๆ ว่า increase in U F O sightings
ครับ แล้วก็มีภาพที่เราเริ่มคุ้นตากัน
ใช่ค่ะ ภาพจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดของกองทัพที่เป็นวัตถุรูปทรงแปลก
ทรงทิกแท็กบ้าง ทรงกลมบ้าง
ๆ แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือการไต่สวนในรัฐสภาสหรัฐที่ปีนี้จัดขึ้นหลายครั้งมาก มีทั้งอดีตนักบินรบ ทหารเรือออกมาให้การยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ครับ คำให้การพวกนั้นคือหัวใจสำคัญเลยนะฮะ เพราะเขาไม่ได้บอกแค่ว่าเห็นแสงไฟประหลาด แต่เขาให้รายละเอียดเลยว่า
อืม
เห็นวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง แต่ไม่มีโซนิกบูม
หยุดนิ่งกลางอากาศแล้วก็พุ่งออกไปได้ทันที
หรือหักเลี้ยว เก้าสิบ องศาแบบที่แบบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยในทางฟิสิกส์ การเคลื่อนที่แบบนั้นมันท้าทายเทคโนโลยีการบินทุกอย่างที่เรารู้จักครับ
พอพูดถึงภาครัฐเนี่ย สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือการพยายามเปลี่ยนคำเรียกจาก UFO
มาเป็น UAP
ใช่ค่ะ Unidentified Anomalous Phenomena การเปลี่ยนแค่คำเรียกแบบนี้ มันเหมือน เหมือนเป็นความพยายามจะควบคุมบทสนทนาหรือเปล่าคะ คือดึงมันออกจากเรื่องมนุษย์ต่างดาว
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ ในมุมหนึ่งเนี่ย การใช้คำว่า UAP มันเป็นการขยายขอบเขตให้กว้างขึ้น
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แค่วัตถุที่บินได้ แต่อาจจะรวมถึงสิ่งที่เจอใต้น้ำในอวกาศ หรือปรากฏการณ์อื่น ๆ มันทำให้เรื่องนี้ดูเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น จริงจังขึ้น
ตัดภาพจำเรื่องจานบินกับมนุษย์ตัวเขียวออกไปก่อน
ใช่ครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อย่างที่คุณว่าเลย มันคือการวางกรอบบทสนทนาให้อยู่ในเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติเป็นหลัก
หมายความว่ามุมมองของรัฐบาลตอนนี้คือ ไอ้สิ่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่มันบินอยู่ในน่านฟ้าเราโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นภัยคุกคาม แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือจุดยืนที่เป็นทางการตอนนี้เลย แหล่งข้อมูลของเราย้ำชัดเจนมากว่า แม้จะมีการสืบสวนอย่างเข้มข้นแค่ไหน แต่จนถึงตอนนี้
ก็ยังไม่มีการยืนยัน
ครับ ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไหน ๆ เลยว่านี่คือเทคโนโลยีจากต่างดาว
อืม
ประเด็นของเขาตอนนี้คือ มันคืออะไรกันแน่ เป็นเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจอื่นที่เรายังไม่รู้จักหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุด
ซึ่งความเงียบของรัฐบาลในประเด็นที่ว่า แล้วมันมาจากไหนกันแน่นี่เอง ที่มันไปเปิดพื้นที่ขนาดใหญ่ให้กับเรื่องเล่าอีกฝั่งหนึ่งเลย
แน่นอนครับ
ที่ว่ากันว่าจริง ๆ แล้วรัฐบาลรู้อะไรมากกว่าที่พูด มีการปกปิดข้อมูลกันอยู่
ท่านเลยครับ ความเงียบมันสร้างสุญญากาศของข้อมูลขึ้นมา แล้วธรรมชาติก็ไม่ชอบสุญญากาศ ก็เลยมีเรื่องเล่าอีกสายหนึ่งเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นพอดี
ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ กระแสเรื่องการปกปิดข้อมูลนี้แรงขึ้นมากเลยนะคะ
แรงมากครับ โดยมีตัวจุดชนวนสำคัญเลยคือสารคดีเรื่อง The Age of Disclosure ที่เพิ่งฉายไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สารคดีเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะเขาไม่ได้อ้างจากคำบอกเล่าลอยๆ แต่เอาอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลของกองทัพ หลายคนออกมาพูด
แล้วพูดในทำนองเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะว่ามีการปกปิดข้อมูลเรื่องนี้มานานหลายสิบปีแล้ว แล้วมันก็ไปสอดรับกับหลักฐานเก่าๆ ที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง อย่างภาพถ่ายอายุ เจ็ดสิบ ปีจากหอสังเกตการณ์พาโลมา
เรื่องภาพถ่ายจากพาโลมานี่น่าขนลุกเหมือนกันนะฮะ ลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือแผ่นฟิล์มถ่ายภาพท้องฟ้าตั้งแต่ยุค ห้าสิบ เอส
โอ้โห
แล้วนักวิจัยในยุคปัจจุบันเอากลับมาวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ แล้วไปเจอแสงวาบประหลาดที่ปรากฏขึ้นมาแค่แวบเดียวในประวัติศาสตร์
แล้วตำแหน่งที่เกิดแสงวาบนั้น
ดันอยู่ใกล้กับพื้นที่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในยุคนั้นพอดีเลยครับ
โห
มันเลยเกิดเป็นทฤษฎีที่แข็งแรงขึ้นมาว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่คอยจับตาดูการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์มานานแล้ว โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่อันตรายอย่างนิวเคลียร์
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมคนถึงไปไกลถึงแนวคิดเรื่องสหพันธ์กาแล็กติกได้
ครับ
เพราะถ้ามีคนคอยเฝ้าดูเราจริง มันก็สมเหตุสมผลที่จะคิดว่า เขาอาจจะไม่ได้มาคนเดียว อาจจะมากันเป็นองค์กรหรือเครือข่ายอะไรบางอย่าง
ถูกต้องครับ แนวคิดเรื่องสหพันธ์กาแล็กติกหรือ Galactic Federation เนี่ย มันถูกจุดกระแสในวงกว้างขึ้นมาจริง ๆ จัง ๆ จากคำกล่าวอ้างของคุณไฮม์เอเชต
อดีตนายพลของอิสราเอลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อดีตหัวหน้าโครงการอวกาศของอิสราเอลเลย เขาให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่ทำให้คำพูดของเขามีน้ำหนักไม่ใช่แค่เนื้อหา แต่คือตัวตนของคนพูด
คือโปรไฟล์เขาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ เขาอยู่ในแวดวงความมั่นคง และเทคโนโลยีอวกาศระดับสูงสุดมาหลายสิบปี เขาอ้างว่ามีการติดต่อกับเครือข่ายสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่เรียกตัวเองว่าสหพันธ์กาแล็กติกอยู่แล้ว มีข้อตกลงกันด้วยซ้ำ
แล้วเหตุผลที่พวกเขายังไม่เปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการคืออะไรคะ ตามคำกล่าวอ้างของเขา
เขาอ้างว่าสหพันธ์กำลังรอให้มนุษยชาติโดยรวม มีสภาวะจิตใจที่พร้อมกว่านี้
พร้อมกว่านี้
ครับ คือเขามองว่าการปรากฏตัวในตอนนี้ อาจจะสร้างความตื่นตระหนก ความขัดแย้ง ความโกลาหล จนอาจจะทำลายระบบสังคมของมนุษย์ได้
อืม
เลยเลือกที่จะรอจนกว่าเราจะตื่นรู้และมีวุฒิภาวะพอ ที่จะยอมรับความจริงได้ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล
พอได้ยินคำว่าตื่นรู้นี่มันมันเชื่อมโยงโดยตรงกับกลุ่มผู้ฟังของเราที่สนใจในเรื่องจิตวิญญาณเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
สำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้ แนวคิดสหพันธ์กาแล็กติก มันไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่มันคือเรื่องของความหวัง คือการมาถึงของพี่เลี้ยงทางจิตวิญญาณที่จะมาช่วยยกระดับมนุษยชาติ
ถูกต้องครับ
ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ กระแสนี้ยิ่งแรงขึ้นไปอีก เพราะมีกลุ่มผู้นำสารหรือ Channeler หลายคน อ้างว่าได้รับข้อมูลมาว่า สหพันธ์กำลังจะเร่งแผนการเปิดเผยตัวเอง
ใช่ครับ และภาพ concept art ที่เรามีในแหล่งข้อมูล มันสะท้อนจินตนาการและความหวังนี้ได้ดีมากเลยนะฮะ
อืม สวยมากเลยค่ะภาพนี้
มันไม่ใช่ภาพเอเลี่ยนบุกโลกที่น่ากลัว แต่เป็นภาพของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ดูทรงภูมิปัญญากำลังมองออกไปในกาแล็กซี
มันสื่อถึงมุมมองที่สูงกว่า สติปัญญาที่เหนือกว่า
และการเชื่อมต่อกับพลังงานในระดับจักรวาล ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องพลังงานชั้นสูง และมิติที่สูงกว่าที่เป็นหัวใจของเส้นทางจิตวิญญาณของหลาย ๆ คนเลยครับ
แต่เราก็ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนเหมือนกันนะคะว่า ทั้งหมดที่เกี่ยวกับสหพันธ์กาแล็กติกนี้ ยังคงอยู่ในสถานะของคำกล่าวอ้าง
ถูกต้องครับ
ยังไม่มีหลักฐานทางกายภาพมายืนยัน และในวงกว้างก็ยังถูกมองว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดเรื่องหนึ่งอยู่ดี
แน่นอนครับ และนี่คือความท้าทายที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนในยุคนี้เลย คือการฝึกฝนวิจารณญาณ
อืม การแยกแยะ
ใช่ครับ การแยกแยะระหว่างข้อมูลที่ตรวจสอบได้ กับเรื่องเล่าที่มันอาจจะน่าดึงดูดใจมากๆ เพราะมันตรงกับความเชื่อหรือความหวังลึกๆของเรา มันต้องใช้สติอย่างมากครับ
แล้วพอเราเอาข้อมูลทั้งสองด้านมาวางเทียบกันแบบนี้ ทั้งฝั่งรัฐบาลที่พูดแต่เรื่องภัยคุกคาม กับฝั่งจิตวิญญาณที่พูดแต่เรื่องความหวัง มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ ภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า นี้คืออะไร
ผมมองว่าปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนการพบเห็นที่เพิ่มขึ้นนะครับ
แต่คืออะไรคะ
แต่คือการที่บทสนทนาได้ถูกยกระดับขึ้นมาสู่กระแสหลัก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำถามในสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อ จากเมื่อก่อนที่คนจะเถียงกันแค่ว่า UFO มีจริงหรือเปล่า หรือเรื่องแบบนี้มันไร้สาระ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคำถามว่า สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั้น มันคืออะไรกันแน่
ถูกต้องครับ การที่รัฐบาลและกองทัพออกมายอมรับอย่างเป็นทางการว่า มีปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นจริงในน่านฟ้าของเรา มันเหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ที่ปิดตายมานาน
อืม
มันทำให้หัวข้อนี้กลายเป็นเรื่องที่ชอบธรรมที่จะพูดคุยและสืบค้นได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องแอบคุยกันอีกต่อไป
มันเปิดโอกาสให้ทุกๆ คนเข้ามามีส่วนร่วมกับคำถามนี้ได้
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทหาร หรือแม้แต่ผู้ที่เดินทางบนเส้นทางจิตวิญญาณ ก็สามารถเข้ามาคุยเรื่องนี้ได้อย่างจริงจัง โดยไม่ถูกมองว่าเป็นคนเพี้ยนอีกต่อไป
เป็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ
สรุปก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เรามี สอง เส้นเรื่องที่ทรงพลังและดำเนินคู่ขนานกันไป
ครับ
หนึ่ง คือเส้นเรื่องทางการที่ระมัดระวังมาก มองทุกอย่างผ่านเลนส์ของความมั่นคง
กับ สอง คือเส้นเรื่องทางจิตวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยความหวัง พูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
ทั้งสองเรื่องพูดถึงปรากฏการณ์เดียวกัน แต่ตีความไปคนละขั้วเลยนะคะ
คนละขั้วเลยครับ และก่อนที่เราจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อมูลชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากแหล่งข่าวของเรา
ค่ะ
มีการพูดถึงความเป็นไปได้ว่า ภายใต้รัฐบาลชุดใหม่อาจจะมีการเปิดเผย หรือ declassify เอกสารลับที่เกี่ยวกับ UAP เพิ่มเติมอีกระลอกใหญ่
เมื่อไหร่คะ
ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แปลว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้อาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง
มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นข้อมูลลูกใหญ่ที่จะตามมา
อืม
แล้วมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองไปขบคิดกันดู
ค่ะ
ผมคิดว่าคำถามที่สำคัญที่สุดในวันนี้ อาจจะไม่ใช่คำถามเดิมๆอย่าง เราอยู่ลำพังในจักรวาลหรือไม่อีกต่อไปแล้ว
แต่เป็นคำถามอะไรคะ
อาจจะเป็นคำถามที่ใกล้ตัวและท้าทายกว่านั้นมากครับ คือ สังคมและระบบความเชื่อของเราจะรับมืออย่างไร หากวันหนึ่งความคลุมเครือที่ดำรงอยู่ตอนนี้ มันได้กลายเป็นความจริงที่ชัดเจนขึ้นมา
น่าคิดมากค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับศาสนา วิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจและจิตใจของเรา ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คำว่าไม่อาจอธิบายได้ ได้รับคำอธิบายอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าคำอธิบายนั้นจะเป็นอะไรก็